ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวอีกแล้ว วันนี้นะครับผมนัดขนมอินทนินเอาไว้นะครับเขาบอกว่าต้องทำตั้งแต่ตี 4ครับคุณลุงก็บอกว่าสัปดาห์หนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่า ผมหิวข้าวมากเลย อยากจะทานอาหารญี่ปุ่นจังเลยเนี่ยโอ้ยไม่มีใครเตรียม ฮะ นี่ไง เจอแล้วเมนูเด็ดอุ้ยสงสัยไปบ้านเตรียมไว้ให้ <laughs> ข้าวญี่ปุ่นสเต็กหมูย่าง โอ้โห นี่เปิดดูก่อน โอ้โห นี่ไงครับ ข้าวญี่ปุ่นแท้ๆ หอมหอม เนื้อสเต็กหมูย่างได้ที่นะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสสูตรพิเศษ สักคำนะครับโอ้ยเหมือนทานอยู่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น ใครว่าอาหารญี่ปุ่นหาทานยาก ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม สวัสดีครับอาจิ๋ว
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่ผมเคยแวะมานะครับคุณผู้ชมมาทานอาหารทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก แต่ตอนนั้นมานี่เวลาน้อย
ครับ
พูดถึงก่อนเลย ร้านนี้สมทรงโภชนาใครมานี่ต้องรู้เลยว่าขายมานานมากกี่ปีแล้วครับ
42 ปีครับ
แต่ก่อนนี่ขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอย่างเดียวป่ะครับหรือขายอย่างนี้มาตลอด
ขายข้าวแกงก่อนครับ
ขายข้าวแกงก่อน
ครับ
โดยเฉพาะที่ผมเห็นนี่มีขนมจีนซาวน้ำ
ใช่ครับ
ทำทุกวันป่ะครับ
มีทุกวันครับ
มีทุกวันเลย
ครับ
นะฮะอีกอันหนึ่งที่คนมารับประทานบ่อยๆเลย แล้วก็ติดอกติดใจนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ครับ
อันนี้ก็ขายมานานแล้ว
41 ปี หลังจากข้าวแกง 1ปี
41 ปีขายข้าวแกงปีหนึ่งปีต่อมาขายก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมติดใจร้านนี้ก็คือเรื่องของขนม ขนมที่เนี่ยผมเห็นร้านนี้มีขนมอร่อยอร่อยแปลกๆอยู่เสมอ อย่างขนมที่ทำอยู่เป็นประจำแล้วผมวันนั้นเผอิญได้มาชิมคือขนมอะไรฮะ
ข้าวฟ่างเปียกครับ
ข้าวฟ่างเปียก แล้วทำเฉพาะวันไหนฮะ
ทำเฉพาะวันอังคารกับวันศุกร์ครับ
วันอังคารกับวันศุกร์เท่านั้นถึงจะได้ชิมนะคุณผู้ชมร้านสมทรงเนี่ยนะฮะแล้ววิธีการทำนะฮะยากไหม
ยากตอนล้าง ถ้าสมมุติ1กิโลก็จะหายประมาณสัก2ขีดหรือ3ขีด
เหรอฮะ
ฮะ
นอกจากข้าวฟ่างเปียกแล้วเนี่ยนะฮะยังมีขนมอีกตัวหนึ่ง
อินทนินฮะ
อินทนินอันนี้มีทุกวันเลยฮะ
เฉพาะวันจันทร์วันเดียวครับ
เฉพาะวันจันทร์วันเดียวนะฮะก็มาทานได้หน้าตาเป็นไงฮะคุณ
มันจะเป็นขนมใส่น้ำแข็งฮะ
ขนมใส่น้ำแข็งแก้ร้อนตอนนี้ได้ดีเลย ตัวขนมเป็นยังไงฮะ
ตัวขนมจะเป็นแป้งฮะ
เป็นแป้ง
แล้วจะมีน้ำซึ่งเป็นพวกอบเทียนอบกลิ่นดอกไม้พวกนี้ฮะครับ
อ๋อเป็นน้ำอบเทียนหอมแล้วก็มีดอกไม้ด้วยเห็นบอกตัวขนมนี่ต้องทำไว้เป็นวันๆนะ
ครับ ทิ้งไว้1คืนฮะ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะกว่าจะได้กินเนี่ยคุณผู้ชมทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยนะขนมข้าวฟ่างในถ้วยเท่าไหร่ฮะถ้าขาย
25 บาทครับ
แล้วอินทนินนะฮะ
ก็25 บาทเท่ากัน
25 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกินอาหารอร่อยร้านสมทรงเนี่ยคุณผู้ชมต้องจำวันนะอยากกินขนมอินทนินมา
จันทร์ครับ
อยากกินขนมข้าวฟ่างมา
อังคารศุกร์
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีน้ำเห็นบอกมีน้ำผมเห็นบีบมะนาวปุ๊บเปลี่ยนสีเลย
นี่ อ๋อนั่นมันน้ำฝางฮะ
น้ำฝาง
ครับ
อ๋อมันคือน้ำอะไรน้ำฝาง
มาจาก ไม้ฝางนะฮะ
อ๋อคือน้ำไม่ให้เราไปไหนน้ำฝาง เริ่มต้นที่น้ำฝางก่อนเลยนี่ พอบีบมะนาวนะฮะจากสีม่วงเนี่ย แล้วเราก็เอาหลอดคนๆเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นคล้ายๆสีชาหรือว่าสีชมพูเห็นไหมอันนี้ลองซาวน้ำก่อนซาวน้ำเราก็ต้องเวลากินเราต้อง sound check ก่อนฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 1 2 3 4โอเค โอเคโอเคกินแล้วต้อง sound check ด้วยมาดูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสุโขทัยต้องกินแห้งก่อนครับถ้าเกิดใครเคยกินก็จะรู้จะมีน้ำตาลปี๊บมีกากหมูนะฮะมีเครื่องเคราต่างๆเป็นหมูต่างๆที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีถั่วฝักยาว กากหมูสักนิดถั่วฝักยาวสักหน่อย ส่วนแบบน้ำก็โอเคนะ ทีนี้ไฮไลท์ของร้านเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของขนมนะอันนี้พลาดไม่ได้นี่เห็นไหม1 กิโลเนี่ยมันจะหายไปหลายขีดวันที่อาจิ๋วก็บอกนี่ไม่ใช่เม็ดสาคูนะเป็นข้าวฟ่างแล้วผมว่าหากินยาก เยี่ยมเลยไม่หวานจนเกินไปเวลากินลงไปเนี่ยมันจะมันๆหอมๆใบเตยกรุบกรับกรุบกรับในปากมันได้รสชาติความอร่อยมากกว่าสาคูอ่ะมันจะแน่นกว่ามันจะเต็มปากเต็มคำกว่าเวลาเคี้ยวเนี่ยมันเม็ดต่างๆเนี่ยมันจะเป็นละเลียดกับลิ้นถูกับเพดานข้างบนอยู่ตามซอกฟันเคี้ยวกันกรุบกรับหอมใบเตยโอ้ยมากินเองเถอะ ร้านนี้อยู่ไหนครับอาจิ๋วครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดสังเวช
นะฮะ
บางลำพูครับ
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมมาเจอโรงเรียนวัดสังเวชนะครับจะมีซอยตรงข้ามโรงเรียนเล็กๆเดินเข้ามาประมาณ 5-6 เมตรเนี่ยก็เจอแล้วร้านอยู่ขวามือสมทรงนะฮะ
ครับ
วันนี้ผมมีตุ๊กตาตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเอาไว้เรียกลูกค้าจากเวิลด์แก๊สมอบให้1ตัว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีถังแก๊สนะฮะจากเวิลด์แก๊สนะครับบรรจุ15 กิโลมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ถังด้วย
ครับ
นะครับปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ร้านเหรียญเจริญครับ
เหรียญเจริญเดี๋ยวไปมอบโชคเลยครับร้านสมทรงโภชนานะครับแนะนำมาบอกว่าสั่งแก๊สจากร้านเหรียญเจริญเคยไปทานไหมฮะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเอ้ารับไปเลย 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สครับ
ค่ะ
ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอยธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์ พันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55น้องจิรวัตรได้ข่าวว่าหัวหินเนี่ยมีหอยเยอะในทะเลแล้วร้านขายยานี่มีเยอะไหม
โอ้เยอะสิพี่ อย่างเช่นร้านเจียนตึงเนี่ยก็มี6สาขาแล้วครับ ร้านเนี่ยก็เป็นสาขาตลาดโต้รุ่งครับผม
เหรอแล้วอย่างร้านอาหารในนี้มีร้านอะไรแนะนำมีเยอะไหม
ร้านอาหารก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นร้านโกธินะครับ ของอร่อยเพียบเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปชิมซะหน่อยละ
ก่อนไปนะครับพี่ รับมุกผมไม่ทันก่อนได้ไหม
สบายว่ามาเลย
พี่ว่า Star Wars ภาคไหนดูแล้วรู้เรื่องที่สุดครับ
เฮ้ย episode 1 ไง episode
ไม่ใช่ครับพี่ ผิด ต้องภาคไทยครับพี่ ถ้าไม่ภาคไทยพี่จะดูรู้เรื่องได้ไง
โอ้ใช่เราไม่ต้องอ่านซับไตเติลใช่ไหม
ใช่
โอ้โหถ้างั้นเราก็มีผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้จิรวัตรกับเจียนตึงเลยนะโอ้นี่ตีซะดังตึงเลยนะไปละ วันนี้ขอบคุณร้านโกทีนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้รู้แล้วครับว่าใครจะได้โชคทองซูซูกิสแมสแล้วก็มือถือจากโบตันนะฮะ เพราะฉะนั้นรีบส่งเข้ามาชิ้นส่วนพลาดโอกาสครับ สมทบไปจับในครั้งต่อไป มิตรรักแควนแควนรายการ อย่าลืมส่งมานะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรก สนับสนุนโดย รับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโบตันปี 55